ไหนพี่แตนโชว์หน่อย อวบแค่ไหน อืม แหนแดงอวบมาก โอ้โห เราคัดให้แบบดีนะคะ มีแต่ตัวอวบๆเนาะเอ๋ยเนาะ หากดำปึ๊ด
สมบูรณ์
<laughs> นี่ค่ะแหนแดงตักมามื้อนี้จ้า จักสิว่าพันธุ์หยังเนาะอ้ายเนาะ มันอวบแฮงแหมค่ะ บ่ได้ซื้อพันธุ์เขามา
พันธุ์ธรรมชาติ
ไปหาเอาอยู่ห้วยมาขยายเอง <laughs> ก็เลยจักสิว่าพันธุ์หยัง พันธุ์ห้วยบ่ พันธุ์ห้วย <laughs> อันนี้เราก็แบบว่าคนใดอยากได้นะคะ ก็ต้องรอคิว เพราะว่าก็ต้องรอให้มันขยายนะคะ แต่ว่ามื้อนี้จะเป็นจะส่งให้ประมาณสิบกิโลนะคะ สิบกิโล เราบ่ได้รับทีละหลายนะคะ นี่ค่ะ อวบดีแฮง โอ้ เลือกฮอดแหนอันอื่น หญ้าอันอื่นออกค่ะพี่น้อง <laughs> แบบว่ามันเป็นแหน แหนแบบใดล่ะ แบบว่าเลี้ยงแบบบ้านบ้านเราเลยนะจ๊ะ ปลาก็กินดี ไก่ก็กินดี ลดต้นทุนได้ดีเนาะค่ะเนาะ ไอ้ไม้ผัดน้ำมันหอยบ่จ้าบัดนี้
แม่น
<laughs> ปลากินได้คนก็ต้องกินได้เนาะ ไก่กินมันยังบ่ตายแหม เมนูวันนี้
แหนแดงผัดน้ำมันหอย
เออนี่ค่ะ เราก็จะเลือกไอ้แบบว่าบางเทื่อก็มีใบไม้ใบหยังลงจั่งซี้นะคะ เราก็ต้องเก็บออกนะคะ เราบ่ส่งให้ค่ะ อืม บ่แม่นว่าอยากขายจักกิโลก็สิได้ขายเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องรอคิวค่ะ ตามคิวแล้วก็นี่ล่ะค่ะ เราจะคัดให้แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เบิ่งพี่แตนเพิ่นกำลังคัดนะคะ ถ้ามีแบบว่าเปาะเปาะอิหยังล่ะ ปนปนมาเราก็จะเอาออกนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม อันหุงข้าวแหน่เด้อค่ะ <laughs> น้ำมันหอย
แหนแดงผัดน้ำมันหอย
เออ เราจะส่งแบบใน ใน ในรูปแบบที่แบบว่าแบ่งปันนะคะ แบ่งปันหมายถึง หมายถึงว่าเราจะบ่ได้แบบว่ามีหลายอะนะค่ะ แบ่งปันก็คือก็ต้องรอนะคะ พู้นน่ะค่ะ กินดีดีบักหอยเชอรี่สีทองค่ะ กินดีแรง บู๊ย เป็นตาออนซอนเนาะอ้ายเนาะ
เหลืองงาม
ค่ะ เราก็จะเลี้ยงไว้ง่ายๆค่ะพี่น้องนะ เลี้ยงไว้ในวงบ่อนะคะ นี่ค่ะบักหอยเราก็จะกินดีนะคะบักหอยกินดีดี เดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งตรงที่เป็นกะละมังเนาะค่ะเนาะ กะละมังก็สวยๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้องในกระถางบัวผู้จัดการนะคะ บัวดำผู้จัดการก็ใส่ไว้นะคะ ใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ค่ะนี่ค่ะแหนที่เราเลี้ยงไว้ในกะละมังเนาะค่ะเนาะงามแห้งค่ะพี่น้องสวยงามนะคะ ตอนนี้ทิมล่องสานี่ซึ่งว่าเป็นถังค่ะพี่น้องแป๊บเดียวนะคะ สามารถผสมห้ำก็ได้ค่ะพี่น้องผสมห้ำให้ไก่กินหรือว่าให้ปลากินค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือหยวกกล้วยค่ะพี่น้องหยวกกล้วยนี่ก็ผักบุ้งสินะคะ สามารถลดต้นทุนได้ดีแห้งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเมืองเนาะ นี่ค่ะวงบอผู้จัดการค่ะ เต็มไปด้วยแหนแดงค่ะพี่น้องนี่ละค่ะตอนนี้มันขยายไวแห้งก็เลยผู้จัดการก็เลยแบ่งปันแต่ไม่ใช่แบบว่าขายเป็นอาชีพนะคะพี่น้อง <laughs> นี่คือช่วงนี้กำลังแบ่งปัน มีคนอยากได้บักหอยขมผู้จัดการอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ผู้จัดการพักบอนะคะพี่น้องพักบอค่ะ เดี๋ยวช่วงใดที่สามารถแบ่งปันให้ได้ก็จะแบ่งปันค่ะพี่น้อง ผักขะแยงนะคะพี่น้องนี่ผักขะแยงพื้นบ้านเรานะคะ นี่ค่ะผักบุ้งค่ะพี่น้อง ผักบุ้งนะคะเราก็จะ เอาไว้ซับค่ะซับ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  แล้วก็ใส่ห้ำอาหารไก่มีก็ใส่บ่มีก็บ่ต้องใส่นะคะ <laughs> นี่ค่ะผักบุ้งเพิ่งตัดไปค่ะแปลงนี้นะคะก็ มีเพิ่มขี้งัวให้เพิ่นนิดนึงค่ะนะคะเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิแตกขึ้นใหม่ปลูกครั้งเดียวค่ะพี่น้อง <laughs> ปลูกเทื่อเดียวแล้วก็ ตัดตัดออกนะคะตัดจำนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะตัดจำนี่เพื่อหยังแบบว่าเวลาเพิ่นปงขึ้นมาเพิ่นจะได้เป็นพุ่มสวยนะคะแต่ถ้าเฮาตัดสูงสิเพิ่นเป็นพุ่มขึ้นมามันก็จะ เอ่อลากดินว่าซั่นซะค่ะนะคะ นี่ค่ะพี่น้องแถวแถวบ่อหอยเฮานะคะเฮาก็จะเลี้ยงไว้ใส่กะละมังค่ะ มาอัปเดตเนาะค่ะเนาะตักออกทุกมื้อค่ะพี่น้องมื้อละถังสองถังค่ะแต่ว่าขยายเร็วแห้งนะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้องสวยงามอีหลีค่ะ สวยงามจริงๆนี่ค่ะ น้ำเนาะค่ะเนาะน้ำเมื่อคืนเมื่อเช้านี่ฝนก็ตกนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะเนี่ยผู้จัดการเนาะ มาอัปเดตค่ะเช้านี้นะคะเขาก็จะเลี้ยงในบ่อปลาดุกเดี๋ยวให้งามแห้งค่ะพี่น้องบ่อปลาดุกงามได้ขี่ปลาดุกเนาะค่ะเนาะตัวนี้ก็สิได้ขี่ปลาไหล <laughs> กำลังขยายนะคะเราจะตักออกตลอดนะคะพี่น้อง นี่บักหอยเฮาก็กินดีค่ะว่าแต่เอาลงนี่โอ้แป๊บเดียวค่ะหมดค่ะพี่น้อง นะคะนี่เราจะมีไว้ทุกมุมนะคะมาอัปเดตค่ะ อัปเดตให้มึงค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ หอยเชอรี่ค่ะหอยเชอรี่สีทองนะคะมีต้นเขาให้เลียนแบบธรรมชาติอิงธรรมชาตินิดนึงถึงสิบร้อยเปอร์เซ็นต์กะ เพิ่นก็อยู่จังซี่นะคะอยู่เหลือบเลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มุมนี้ก็มีนะคะ พี่น้องผู้จัดการการันตีได้เลยค่ะแหนแดงนี่ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดเกษตรนี่ลดต้นทุนบ่ได้นี่อย่าเฮ็ดเถอะค่ะ มันต้องใส่ทุนสูงพอสมควรนะคะอาหารปลาอาหารไก่จังซี่นะคะ ถ้าเฮารู้จักการลดต้นทุนเนาะค่ะเนาะมันก็จะเฮ็ดให้เฮาบ่ลำบากบ่เป็นภาระหลายนะคะ อ่า นี่แหละค่ะ ไปเดี๋ยวเตรียมแหนแดงก่อนค่ะพี่น้อง วันนี้ต้องส่งแหนแดงค่ะ มื้อนี้ส่งให้แค่สิบกิโลค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็รออีกสามวันนะคะ อีกสิบกิโลค่อยสิส่งให้เด้อค่ะ ผู้ใดถา เพราะว่ารับออเดอร์มา ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสามสิบกิโลอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ผู้จัดการบ่มีให้นะคะ เพราะว่าก็บอกให้เพิ่นถานะคะถาตามคิวเด้อจ้ามีแล้วค่อยสิแบ่งให้จังซี่นะคะ ตรงแบบว่าให้มันอวบมันมันสมบูรณ์นะคะ ผู้จัดการค่อยสิส่งให้ ถ้าส่งให้แบบรีบๆผู้จัดการก็บ่กล้าส่งให้นะ นะคะ นี่ละค่ะมึงที่ละค่ะบักหอยค่ะอยู่ข้างๆหลายหลายจักหน่อยก็สิเอาลงให้เพิ่นกินนะคะ มึงเอาลงตอนนี้เลยก็ได้เนาะเดี๋ยว นี่ค่ะ นะคะโอ้แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เบิด เอาให้ปลาก็ได้ปลาในสานี่บ่ต้องเว้าถึงค่ะพี่น้องนี่ ปลาเฮามันขยายเองนะคะตอนนี้แบบอู้แบบ ฝุ่นกำลังจิกกินบกหมี่ค่ะพี่น้องอู้ยปลาหลายแห้งพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เว้าเรื่องแหนมื้อนี้มาฮอดเรื่องปลาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ นี่ค่ะปลาสาผู้จัดการค่ะ ผู้ใดอยากมาแคมปิ้งเด้อค่ะสามารถมาได้ค่ะพี่น้องกับข้าวหาเองค่ะในสาในนี่ล่ะ อุ้ยปลา ปลาหลายแห้งค่ะพี่น้องนะคะเกินหมื่น เกินหมื่นโตค่ะพี่น้องอยู่ในนี่นะคะเกินน่าจะประมาณเกินสองหมื่นอยู่หรอกค่ะพี่น้อง คุณน่ะ ถ้าเขาถิ่มลงสานี่แป๊บเดียวค่ะพี่น้องหมดเลยนะคะ มันพากันมาจิกกินอันบกหมี่ค่ะบกหมี่ผู้จัดการลืมกินค่ะพี่น้องก็เลยได้เป็นอาหารลาบปากปลาไปนะคะมื้อนี้ มื้อนั้นนั้นเข้าเจ้าเอาบกหมี่ฝากค่ะพี่น้องเอาไว้หลังรถค่ะลืมบานนี้ เน่าสับ ปลาว่าลาบปากข่อยว่าซะ <laughs> อ่ะค่ะผู้จัดการไปเตรียมส่งแหนก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ไปเตรียมส่งแหนแดงก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เมืองค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่คอยติดตามรายการค่ะแล้วก็ผู้ใดที่สั่งแหนแดงค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ผู้จัดการส่งแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะส่งเลขที่พัสดุไปให้นะคะวันนี้สิบกิโลจ้า ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ